โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม heroes of newerth หรือว่าเกม HoN กันอย่างเช่นเคยนะผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า hon Special เนี่ยผมซึ่งความ special ของวันนี้นะครับผม วันนี้ผมจะไปเล่น พรีเดในสายบ้าตีแหลกแหกระห่ำนะครับผมซึ่งไอเทมที่ผมคิดไว้นะถ้าผมจะออกอะไรก็หนึ่งก็คือเจาะเกราะแน่นอนแล้วครับสายตีแรงก็ต้องเป็นอย่างนี้แล้วไอเทมชิ้นที่สอง
เฮ้ยเสียงเหมือนจริงๆเสียง
ก็คือ
เหมือนจริงๆนะเนี่ยเหมือนคนที่เราเคยดูในยูทูบ
Savage Mage นี่อันนี้คือตีแรงโคตรๆ ไอเทมชิ้นที่สามก็คือ critical ครับผมเพื่อความแรงเพิ่มเข้าไปอีก และไอเทมชิ้นที่สี่ที่คิดว่าจะออกก็น่าจะเป็น Constant เอามาหยุดเขาบ้าง
ใช่เปล่าเงียบเลย
และไอเทมชิ้นสุดท้ายที่อยากจะออกก็คือดีเลยครับผมไอเทมที่เรียกว่าเทพเจ้าที่สุดในเกมนะครับก็คือ
ไม่รู้ชื่ออะไรนะแต่ว่าจำไม่ได้ว่ะเสียงมันคุ้นๆมากเลยอะ
Doombringer รู้เรื่องครับผมเจอกันแน่นอนวันนี้เกมนี้
เหมือนที่เราเคยดูใน YouTube อะ
อ่ะเดี๋ยวนะ <laughs> เขาจำผมได้
ใช่เปล่าใช่เปล่า
<laughs> คิดไปเอง
เออเออไม่น่าใช่นะ The Duck
เออ ขำ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมีคนรู้จักด้วย
เออปลาวาฬอะไรนั่นแหละเออเออใช่ใช่ เสียงคุ้น
<laughs> มีคนรู้จักผมด้วยสวัสดีครับ ผมไม่ได้ยิงนะ
ปาต้องโกะหรือเปล่า
เฮ้ยปาตั้งโก
โอ้หิวเลย
ปลาช่อนเปล่า
ไอสัตว์เอ้ยหิวเลยไม่น่าพูดเลย
<laughs> หิวเลย โอ๊ยเจอแพนด้าโอ้โหตัวแก้ทางนี่หว่าชิบหายแล้วจะสู้ได้ไหมเนี่ยถ้าผมเล่นสายบ้า damage เนี่ยมันตัวแพนด้าแก้ทางได้แต่ว่าทีมเรามีตัวบ้าเยอะครับก็ น่าจะ
เอาละอาจารย์
อาจจะไม่โดนก็ได้นะผมว่า อาจจะไม่โดนแบบต่อยแบบ full option ก็ได้นะครับโอ้แพนด้ามี deny ด้วยว่ะ
ข่าวดีนี่คือการเล่นการเล่นรอบที่สองในชีวิต
อืมกันเน็ตรอบสองในชีวิตก็มา เอาว่ะ โอ้ย <laughs> โดนเพื่อนเสียใจด้วยนะแพนด้าจ๋าโอ้ยตรงนี้ต้องได้คีปให้ได้ครับผมโอเค ห้าชิ้นหลักชิ้นแรกผมจะออกอะไรดีเอ่ยแต่เกมนี้
ฟินจะเอาว่ะ
ผมว่าจะไม่ออก Elder Parasite นะครับเพราะผมเน้นสายตีเร็วไอ้สายตีแรงไม่อยากเน้นสายตีเร็วสักเท่าไหร่นะครับเพื่อตามคอนเซปต์ของความ special
ฟินมันดูหิวไงไม่รู้ ตีแม่ให้ตูดลายเลย
ถ้าเกิดเอา Elder Constant มันจะแบบ สบายสบายชิวๆไปครับเพราะว่าคนออกกันเยอะแล้วก็เปลี่ยนกันบ้างแล้วกันโอเครองเท้ามาก่อนเลยชิ้นแรกอุ้ย ยืนกลางเอ้ยออกขวดดีกว่าเดี๋ยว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 ออกขวดดีกว่าผมจะได้มี mana ไปโดดไป gank ด้วย รองเท้าเดี๋ยวไว้ที่หลังแล้วกันนะเจอกันใหม่
สักเวลสามเนาะ
โอเค อืม ชาร์จคีปรัวๆผม Predator แต่แพนด้าผมก็ต้องระวังให้ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่า
แม่ย้อย
ถ้าเกิดว่าเขาโยนผมไปเข้าป้อมได้แล้วเขากระโดดทับผมแล้วเขาเตะผมต่อยผมผมก็
นี่เวลสามแล้ว
ลาก่อนนะผมเอานี่ไงมาหวัดดีเพื่อนหวัดดี หวัดดีห้ามเข้าไปสู้ในป้อมครับ กฎเหล็กของการสู้กับแพนด้าทุกตัวทุกตัวแหละใครจะไปสู้ในป้อมได้วะโดนป้อมยิงตาย
เอาไหมเอาไหมเอาสักหน่อยไหม
เฮ้ยรุนปลอมว่ะรุนปลอม
แหลมเฉยไหม
ข้างบนเหมือนจะเอาครับผม
มาเดน
แต่ผมไม่มีรองเท้าผมไม่รู้จะเอายังไงอะ แต่แพนด้านี่ ทำไมเลือดเขาไม่ลดเลยวะหรือว่าเขา อ๋อเขาน่าจะ เอายามาเพิ่มแล้วไปรูล่างด้วยแพนด้า
อย่างเชิงไม่ดีกว่าปะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
แพนด้ามันเห็นผมไปบนแล้วไม่ได้รูเนี่ยก็ไปล่างเลยทีนี้
เอาเหี้ยโทษทุเรศเลย
เลิกคุย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
สนุกเลย บอกแล้วฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่างไปเลนล่าง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ทุเรศเลย บอกแล้วเล่นรอบที่สองในชีวิต
ไม่รู้ว่าจะได้รูนอะไรนะครับรูนอะไรวะ regen ละมั้งทำไมเลือดมันเต็มขนาดนี้แล้วผมโดนโยนโอ้ยโอ้โหเกือบยกขึ้นนะนั่นอ่ะ โหแล้วติด slow เฮ้ยมัน slow หนึ่งขนาดนี้แล้วผมเพิ่งรู้วะเนี่ย
เอาซะมัน
เฮ้ยแล้วมันเตะว่าว
เอาซะมัน
แพนด้าเตะว่าว ว่าวไปหนึ่งดอกครับผมตะกี้ <laughs> โอ้ยโอ้ยเอาว่ะเขาป้อมหรือเปล่าช็อตนี้แต่ผมยังไม่ตีเขานี่ อ่า ถึงเวลาสวนขอที่เดียวพอ <laughs> รู้เรื่องโอเค แล้วก็รอรองเท้ามาส่งครับผม เฮ้ยยังไงแพนด้าเอ้ยแพนด้าไม่กล้าเข้ามาลัด <laughs> ใจไม่ได้พอครับผมเดี๋ยวรอเวลนาทีที่สี่แล้วกันเดี๋ยวผมค่อยเข้าไป
กะสกิลรัวๆ
เผด็จศึกอีกรอบหนึ่ง ต้องรอ rune ก่อน เผื่อได้ rune เมฟเมฟ อูแล้วข้างบนด็อกเตอร์กับ เดอะดาร์กเลดี้ฆ่าซื้อเบสไปได้นะครับผมสุดยอด โหแล้วแพนด้าทนไม่ไหวถึงก็ส่งยาแดงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังนะเนี่ย แงม ผมว่าผมไป เอ่อเดินไปหาเล่นแก๊งดีกว่าครับเรามีรองเท้าแล้วรับข้างล่างยังไงเดียวสวัสดีเพื่อน
ทุเรศแล้ว เหม็นเลยกู
เป็นใครเนี่ยเอ้ยเพอกับโอ้โหแล้วเรียบร้อยผมกันเลดลาก่อย มาผมเชื่อมั่นในดวงผมว่า rune ล่างเป็น rune haste ครับผมแน่นอนผมมั่นใจมากต้องเป็น
ไม่น่าเล่นเลย
haste หรือ double damage โอเคสุดยอดเนี่ยแหละตัวจริงของผม ตรงนี้แหละครับผม <laughs> ไปแม่งไม่เคยถูก rune เลย เจริญพวงเฮ้ยเดี๋ยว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  แพนด้าไม่มีรองเท้าแต่มันมี ulti แล้วดิผมจะไปหวันได้นะเนี่ย ตัดตัดไปที่เขาไม่มีรองเท้าเขาก็ฆ่าผมยากครับ อุ้ยอุ้ยโอ๊ตโหลดโดนด้วยเวนกรัมเวนกรัม ต้องออกครับผมต้องออกเพราะว่าเขาได้ double damage ไปผมกระโดดเข้าไปตีต่อผมโดนต่อยตายเลยครับยิ่งมี double damage ก็ยิ่งแรงเฮ้ยโอ้โหเมเบนมากลางว่ะ แต่แพนด้ามีรองเท้าแต่เขาได้เปรียบชัยภูมิผมอะ
ว่าเล่นนั้นต้องมีนั้นต้องมีมานาแหละ
เอ้ยผมว่ามันเอาเนี่ยเฮ้ยผมว่าแพนด้ามีสิทธิ์เอาผมในป้อมเลยเนี่ย เป็นไปได้นะครับเนี่ย แพนด้ายิ่งหิวหิว <laughs> ไม่ได้กิน creep เลยหิวหิวข้าว แล้วผมมีเมนเบนมาสมทบทุนด้วยตัวหนึ่ง ยังไงดียังไงดีจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยผมโดนจับยกนี่ผมตายนะผมโดนยกซดอ่ะ <laughs> ผมกลัวโดนแพนด้ายกซดครับ อีกเจ็ดนาทีเอ้ยเจ็ดวิพอเจ็ดนาทีนานไปไหม โอ้ยรีบดันบ้านมาเลยอ่ะมันจะจับผมยกซดหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มี double damage ก็ไม่ค่อยน่ากลัวอะไรครับ ก็คือ skill แรงขึ้นสองเท่าถ้ามี double damage อ่ะ ulti ผมไปหวัดแน่ โอเคผมเดินไปเดินไป gank อย่างนี้น่าจะ gank ยากครับเพราะว่าเขาน่าจะไหวตัวทัน แต่อยู่ไปโอกาสตายผมก็มีเพราะมันแย่ง แย่งแย่งกันตี creep อะเฮ้ยแต่อาจจะไม่แจ้งก็ได้อาจจะหัวร้อนอยู่ก็แบบทำไมไม่ไปเอาแล้วตรงนี้ฆ่าได้ครับแล้วยังไงหมาวาเดนมาจังหวะนี้โอ้โหกันเลดโดน skill ไปเฮ้ยทันไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ทันนะผม ระยะห่างของเราสองคนมันไกลเกินไปแล้วผมเดินฟรีไงเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ rune ล่างเลยครับผมเชื่อมั่นใน rune เชื่อผมดิผมต้องถูก rune จริงสักรอบนึงแหละอันนี้รอบที่สามนะครับที่เราจะไป rune ล่าง ไปก่อนที่ rune เกิดอ่ะไม่ต้องมีวงมีวอร์ดอะไรนั่นแหละเราเชื่อในสัญชาตญาณของ Predator ผมนักล่า สัญชาตญาณแห่งนักล่าเป็น rune เฮซี่ rune แห่งนักล่าเย่อย่างน้อยก็ได้ rune วะ <laughs> อย่างน้อยก็ดีใจที่ได้ rune
โจมตี
เฮ้ยมาว่ะปล่อยหมาไปแล้วยังไงอุ้ยละ ulti ยิงไปกันเล็ดเรียบร้อยหรือเปล่างานหยาบแล้วอีกทีมอะไรตรงนี้ เพอมาข้างหลังอ้าวเด้อเพอเอ้าเพอยังตีวอร์เดนอยู่หวัดดีเพอหวัดดีลาก่อน
โดนไป
<laughs> เรียบร้อย หวัดดีและลาก่อนในเวลาเดียวกันคือเจอกันแล้วก็โบกมือ bye bye เฮ้ยตรงนี้พีเดไม่ใช่แพนด้าแพนด้าไปบน ผมไปซ้อนเพื่อนดีกว่าเอาเหมือนด็อกเตอร์จะเดินไกลไปหรือเปล่ายังไงดีอ้าวแล้วด็อกเตอร์ตีฟรีอย่างนี้เรียบร้อยผมจัดโอ้แล้วยังไงกระโดดพลาด ผมจัดเดอะดาร์กมาครับผมแล้วเดอะดาร์กไปไปจังหวะนี้โอ้ยด็อกเตอร์กำลังจะตาย ด็อกเตอร์ตายไปแล้วผมโดนมา last shot อย่างสวยงามแต่จริงๆมันก็อาจจะฆ่าไม่ได้ก็ได้นะถ้าเป็นเดอะดาร์กเลดี้ตามต่ออะ คิดในแง่ดีอะ <laughs> ด็อกเตอร์ติด creep เกมนี้ผมว่าเป็นสามนำดีกว่าเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีตัว skill damage แบบเวทมนต์เท่าไหร่ครับ อ่ะเป็นสามนำจะทำให้เราดูดเลือดได้เยอะขึ้นไปเลยเนี่ยแหละกดสองกดไม่ได้อีกเวน mana หมด โอเคฆ่ามันฆ่ามัน โอเคเรียบร้อยเอาเดอะดาร์กเลดี้ last shot ไปได้เอาแพนด้ากับตัวพิเมธวิ่งสิครับตัวใครตัวมาแล้วเดี๋ยวออกชิ้นแรกออกอะไรชิ้นแรกดีจะจะเกาะแล้วกันจะเกราะจะเกราะ <laughs> จะเกราะเฮ้ยโอ้ยเหมือนจะไม่รู้ยังเดินวนๆเวียนๆอยู่นะครับตรงนี้แพนด้าตามวะ
โจมตี
ยังไงได้หรือเปล่า
ด็อกด็อกเข้าเลยด็อก
ดอกเข้าเลยด็อกโอเค combo เรียบร้อยสุดยอดครับผม
อ้าวโทษโทษโทษ
ทีมเราสุดยอดมาก combo combo สามคนนะทุกคนมีส่วนร่วมกับการฆ่าหมด <laughs> มัน mana ผมหมดค่อนข้างเร็วมากเลยนะนี่ถ้าผมไม่มีขวดนี่
เดี๋ยวเยอะเยอะ
ผม mana นี่ไปไวมาก เฮ้ย แพนด้าจะโดดมาผมกลัวแพนด้าโดดมาในป่าได้แหละ <laughs> ที่คือเนี่ยมา
มีอีกเหรอ ว้า
ลูล่าอีกรอบนึงครับเชื่อในสัญชาตญาณของ Predator ก็คือนักล่านั่นเอง มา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  ข้างล่างเป็นฟรินฟรินบีทวูด แต่เวลไม่ห่างมากโอ้โห rune ปลอมอีกแล้วอ่ะ ดวงไม่ดีเลยทั้งนั้นที่โอกาสมันมีแค่ห้าสิบห้าสิบแท้ๆครับแต่ถ้าเกิดว่าผมซื้อวอร์ดโอกาสจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นันดีเอ้ยเอาไม่ได้วะ เอาแพนด้าไม่ได้ครับผมโดนไปผมโดนต่อยสวนตายเลย แต่เกมนี้ต้องระวังตัวเลยนะเกิดว่าผมเล่นสาย damage แล้วผมไม่ยอมออก Moonstone เนี่ย แพนด้ามันต่อยผมต้องพึ่งเพื่อนครับโอ้ยแล้วเป็น regen ว่ะ เฮ้ยยังไม่ได้เก็บเลย อันนี้ใครเอ่ยสวิปเบดนะครับสวิปเบดมันแก้ทางพีเดไม่ได้นะครับเพราะว่าเฮ้ยตรงนี้โดนรีบไปช่วยเพื่อนเร็ว
เฮ้ยหลังเข้าว่ะ
เพราะพีเดเป็นกายภาพครับผมเฮ้ยแล้วยังไงดีพีเดไม่ใช่แพนด้ากระโดดตามโอ้โหตามยันบอก็เวอร์ไปนะยันบอ
เออว่าเล่นได้
เอาว่าเดนได้ค่าจากนกเฉียวไปครับ
โอ้ยไม่งั้นตายไปเลย
เฮ้อ
โอเคผมได้ไอ้นี่ละชิ้นแรก อ่า item เพิ่มความรุนแรงครับผม แล้วเหมือนจะมีหมาไปด้วยมีสองตัวเลยนะยังไงโอ้โหวิ่งกันให้อย่างไว วิ่งกันให้วอกให้ว่องให้ว่อง <laughs> ไป let's go ทีมเราเล่นค่อนข้างดีครับผมดีมากเลยแหละ อุ้ยมีคนยิงปืนมากระสุนเข้าหน้า
ทำไมทะลึ่งต้องทะลึ่งสูงกูด้วยวะ
เออถ้าเรื่องซูมกูด้วยวะ
ยืนต้องสามคน
เอาเรื่องอุ้ย
หาเอ้ย
เฮ้ยกระโดดถึงตัวอ้าวโอ้ยเหมือนจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคิดไว้ก่อนนะครับว่าอ่านเกมล่วงหน้า <laughs> มีการอ่านเกมล่วงหน้าจากเพิร์ผมเขารู้ว่าผมจะกระโดดไปเขาก็เตรียมกด ulti รอเลย วาเดนก็ยังหมาไปอีก อ่านเกมล่วงหน้าอ่านเกมล่วงหน้าสุดยอด prediction อืมอีกรอบนี้รอบนี้ไม่มี ulti แน่นอน <laughs> รอบนี้แล้วครับผมมันน่าจะไม่รอดของจริงแล้วล่ะ
ห้าวิอันติ ห้าวิ
ulti เขาไม่มีแล้วอ่ะ
ลองมันอันติสวนนะ
แล้ววาเดนโอ้ยเราเหมือนจะไม่มีคนรอเลยแล้วครับเพราะว่าไม่มี ulti แล้วโอ้ยแล้วตรงนี้ยังไง อ้าวเรียบร้อยโอ้โหแก๊งกันโหดมากเลยทีมเราโอ้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังดูมวยอยู่
ทีเดียว double ไหม
เฮ้ยทีมเราแก๊งกันโหดมากเลยครับ สุดยอด
ทีเดียว double ไหม
เอาเอาเอา
มามามาเอาขวดตรงผมเนี่ย
โอเค
We be under siege. The Legion have plundered the Hellborn Tower.
อ่ะแลกขวดกัน เดี๋ยวผมไปฆ่ามัน เหมือน skill สองพีเดแล้ว double จะไม่หายนะครับแล้วเป็นสวิปเบส skill หนึ่ง double หายทันทีเลย ไม่ว่า haste ไม่ว่าอะไรก็ตามหายหมด โอ้โหมัน จะ save ไปขนาดไหนเนี่ยอุ้ยอุ้ยยังไงแพนด้าผมมี warp ด้วยอ้าวอุ้ยเหมือนจะล่อ
เหมือนเพื่อนจะมีประเด็นเล็กน้อย
ล่อรับรับล่อล่อครับผมรับรับล่อล่อ
โจมตี
มาแล้วเพื่อนวันนี้
ทิมหน้าแม่งเลย
กระโดดมันน่าจะมีคนซ้อนผมได้นะครับเอาแพนด้าดีกว่า ต่อยกลับหรือเปล่าโอเคโอ้ต่อยกลับเลยว่ะ โอ้แล้วมีใบมาผมว่าแล้วผมเชื่อในตัวเพื่อนของผมอุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยอันสี่ชิบหายแล้วลงชีพโอ้โหลงลงหน้าผมสองรอบเลย โอ้สวยเลย โอ้เนี่ยครับแพนด้ามันต่อยผมไม่ได้ผมได้
เฮ้ยเอากูไปด้วย
ดอกเกราะแล้วเห็นป่ะ
เอากูด้วย
แก้ทางโคตรๆอ่ะผมไม่ได้ตีเลยอ่ะ
โอ้ยเฮียเฉียดดัก
ต้องพึ่งเพื่อนแล้วครับต้องพึ่งเพื่อนอย่างเดียว เพื่อนพึ่งพาตรงนี้ยังไงเมดเวนกับเดอะดาร์ก ไม่ได้ครับกด skill สองก็กัน Swiftblade ไม่ได้กด skill สองก็กันพีเดโดดใส่โดนพีเดทุก
ล่อแม่งว่ะ
skill ครับ กายภาพหมดเลยเอ้ยโดนแพนด้ามันพีพีเหมือนกัน
กลางมาเดี๋ยวล่อแม่งเลยเดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเข้าไปเปิดอันตีให้
โจมตี
มีคนบอกแต่ค่อยเปิด ulti ผมมันกด ulti สวนแน่นั่นเนี่ยว่าแล้วโอ้ยด็อกเตอร์เข้าไปว่ะสุดยอดนะผมเรียบร้อยลาก่อนพ่อหนุ่มเฮ้ยยังไงดีวันนี้เพื่อนวันนี้มีเวลาอีกนาน
โอเคไปแล้วอ่ะ
พีดีไม่น่าไอ้แพนด้าไม่น่าจะมีโดด ไม่น่าจะมีต่อยแล้วครับโอ้โหแรงมาก
ผมไม่เอาละเดี๋ยวหา
โอ้โห
We be under siege.
รู้เรื่อง <laughs> โคตรแรงแรงโคตรโคตร รูล่าง rune จริงครับผมรอบนี้ต้องเป็นรูล่างนะผมมั่นใจว่าต้องเป็นรูล่าง เยี่ยมโอ้ย rune ฆาตกร rune haste ผม rune นักล่า แล้วด็อกเตอร์ไปทำอะไรมาอีกท่าไหนเนี่ยไปเลื่อนเหลือแค่ตะจอยเดียวเอง เอาแบ่งคีย์ให้ผมผงด้วย โอเคเจาะเกราะเวลสองแล้วครับผม Predator ของเรา แล้วปล่อยหมาไปไม่เจอใครครับผมเป็นการเช็ครัศมีข้างๆโอ้แล้วผมตี
Plunder the Hellborn Tower.
creep ทีละสองร้อยสี่สิบเลยนะเว้ยดูดิ เนี่ยดูดิอย่างแรงอะ อย่างแรงอย่างแรงอย่างแรง <laughs> โอเค ยังไม่ต้องระวังแพนด้าจริงๆครับต้องไปกับเพื่อนบ่อยๆห้ามไป gank คนเดียว ถ้าเกิดจะเล่นสายบ้า damage ขนาดนี้แล้วก็นะ ไปไปไป เอากลางเอากลางเอากลาง เฮ้ยเอาเนี้ยแหละอ้าวไม่มี ulti แล้วใช่ไหมอุ้ยโอ้ยผมกด skill สองทันอยู่โอ้ตายหนึ่งมี haste จ๋าเอ้า จะบอกโอเคเข้าใจทั้งหมดแล้ว ผมโดนเพอครับผมเพอจะทำให้ skill เอ้ยทำให้ haste ผมหาย ไม่น่าจะมีไอ้นี่นะ Swiftblade ตัวเนี้ยอุ้ย ไม่น่ามี ulti แล้วเพอจะทำให้ skill ไม่ใช่ทำให้ rune ผมหายครับ ไงดีแพนด้าสวัสดีเพื่อนเรียบร้อยหรือเปล่าแพนด้าขอทีเดียวให้มันเสือไปข้างใน เจาะเกราะเวลสามแล้วครับผม Predator ของเราโอ้ยตรงนี้มีคนโดนอยู่เลือกยังไงโอ้โห
พีเดมารีมันมาลูก
ulti ด็อกเตอร์โอ้โห skill หลบมาได้ครับแล้วยังไงโดดไปอีกรอบนึงหรือ เปล่า
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
ไม่ไม่มีไม่มี แล้ว Ward Warden นี่สุดยอดมากครับ item พลิกเกมโอเคผมฟาร์มก่อนละกัน ดูเลือดได้อยู่นะ แรงมากครับสายนี้ข้อเสียคือจะตีเบาเอ้ยจะตีแรงข้อดีต่างหากข้อดีคือตีแรงแต่ว่าข้อเสียคือจะตีช้า ก็นั่นแหละครับมันก็ต้องย่อมมีข้อดีข้อเสียแหละ ผลลัพธ์เหมือนวอร์ดไว้ไม่ให้ creep เกิดครับผมวอร์เดน เกี่ยวกับเวลสามไอ้นี้ละ
อย่ากลัวเจ็บ โอ้ยโหชิบหาย
รู้เรื่อง รู้เรื่อง เฮ้ยรู้เรื่องแล้วล่ะผมจะรู้เรื่องแล้วเหมือนกันใบใบได้ไหมโอ้ถ้าใบได้สุดยอด โอเคยังใบอยู่ใช่ไหมโอ้ยทีเดียวอย่าเพิ่ง creep อย่าตี <laughs> โอ้ยกระโดดไปจะศพตัวไม่อยู่แล้วโอ้ยจากตรงนี้เหมือนข้างล่างจะ ฆ่าไปได้
Someone's all washed up.
ว่าอะไรตามต่อดีกว่าครับอาจจะมีอะไร สนุกสนุก เอาไปไหนแล้ววะ
ตัวแตกตัวแตก
หามึงให้ก็ให้ก็ให้กูพักมั่งเฮ้อะหา
กลับไปแล้วมั้ง <laughs> ว่าเล่นบอกให้พักว่างไอ้การพักแรงสิ้น ออกของอะไรนะผมลืมแล้วเออไอ้นี่ไปเลยละกันแน่ลิปชาร์ดนะผมหรือว่าคิติคอนคิติคอน
เดี๋ยวถ้างั้นต้องร้องวาดก่อนถ้าจะไม่พักนะจ๊ะ
ให้มันรู้เรื่องให้มันรู้เรื่อง เฮ้ยอ้ายังไงสวิตเบด สวัสดีเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าววิ่งวนเราจะพีเดมันไอ้แพนด้ามันเกิดแล้วนี่หว่าไม่เอาดีกว่ากลัวกลัวแพนด้าครับเฮ้ย ผมเป็นโรคกลัวแพนด้าขึ้นมาแล้ว เฮ้ยแต่ยังไงเหมือนจะมีคนบินเข้าไปเรียบร้อย
หงายที่ผาย
ทะเลสุดยอดมากฮะ
เลี้ยว หา
Take no prisoners! Let none survive!
เมียติแล้วไม่ใช้ก็เจออะไรอยู่กดใช้แม่ง
โอ้ ยเฮ้ยเขามีวอร์ดแน่เลยครับเขาซูมมา
โอ้ยเฮียซูมกู
แล้วยังไงโอ้ยสวนว่ะ จาเด้นครับผมจังหวะตะกี้
ได้แล้วผมก็เล่นกับพีเด
มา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 
พีเดเล่นลาผมจำได้
อ้าวเหรอเขาเล่นกับผมด้วย
ผมถามจริงๆผมเล่นดีไหมเนี่ย
เฮ้ยดีอยู่แม่เรียกไข่สายเรียกไข่อะ
ไม่ได้เล่นดีอะผม
อุ้ย
ผมออก
อุ้ย
ออกของเกรียนมากกว่าผมชอบเล่นปล่อยหมาไว้บ
สาย
มานางก็
วาเดนสายปล่อยหมา เฮ้ยเดี๋ยวผมรอดีกว่าวาเดนสายหมาครับผม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
อย่าให้แพนด้ามันต่อยเรา
เดี๋ยวใบให้
โอเคมีคนใบ้ให้ก็อุ่นใจครับผม มีคนใบ้ให้ก็อุ่นใจ
กูกดเมดเบสเล่นดีกว่า
<laughs> เอ้ยเอ้ยอย่า เย็น เอ้ยเอ้ยหลังหลังหลังเข้าเอออ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย
โอ้โหเชี่ยมากันเต็ม
โอ้โหข้างบนเต็มไปหมด
แม่มาทั้งญาติ
ไงตรงนี้ยังไงดีทวิเบตจะแวะเดอะดาร์กไหมไม่แวะครับผม เบทวิเบตหันกลับบ้านโอเคซิกวอร์ดไว้ เงียบเงียบ เงียบเงียบอ้าว
มันหวาดไว้แน่ๆเลย
อ้าวอ้าว
The Legion have plundered a Hellborn tower.
เฮ้ยอ้าวสโลไปจังหวะนี้ยังไงดีอ้าว
ไปแล้วเว้ย
โอ้ถึง อ้าวเฮ้ยอ้าวอ้าวเฮ้ยหนึ่งทีสองที โคตรแรงเลยครับ แรงโคตรโคตรอ่ะพีเดสายนี้อ่ะสุดยอดไปเลยลูกพี่อ่ะเอ้ยตรงนี้มีว่ะ แต่ผมเลือดเหลือน้อยเกินไปหรือเปล่า
มันจะหิวอะไรกันขนาดนั้นวะ
เฮ้ยนี่เมียเบสเมียเบสแต่ ต้องมีคนสตันให้ครับ เฮ้ยใบมาเดอะดักยังไงดีด็อกเตอร์จะไปเรียบร้อยโอ้โห แล้วตรงนี้โอ้โหโดนมีคนโดนต่อยเรียบร้อยหรือเปล่าเฮ้ยแพนด้าต่อยไปแล้ว
จบกันที่ทำมา
เป็นโอกาสดีของเราครับผมแพนด้าต่อยไปแล้ว
ได้ไอสัตว์ได้
โอ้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 ยอ๋ออ๋อใจเย็นพ่อหนุ่ม
ได้
<laughs> อุ้ยอะไรยังไงดีจังหวะนี้ โอ้โหหนึ่งทีไม่ตายสองทีไม่ตายมีฮิวไงมีฮิวไงเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยแพนด้าลาก่อย เฮ้ยได้ยัง ได้แล้วครับผมคิติคอน ทีนี้เรารู้เรื่องเลย <laughs> ใส่ damage โอ้แล้วอีกทีมไม่กล้าออกจากบ้านแล้วครับ
มันฆ่ากูอะวาเดนมันฆ่ากูอะ เอาไงกับแม่งดี
โดนรัวๆ ฟาร์มไปก่อนนะไม่ต้องรีบ
ไม่รู้ผมไม่เคยเล่นน่ะ
โอ้โหผมตีคีปเที่ยวตายแล้วว่ะโคตรโหดอะ
ดันป้อมบนดีกว่า
มันคีปกระจอกไง
ไม่เคยเล่นเลยวะ
ผมก็เพิ่งเคยเล่นแนววาเดนน่ะ
โอ้ทีมเรานี่หัดเล่นกันนะแต่ผมไม่เชื่อหรอก
ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
หัดเล่นบ้าอะไรล่ะบอกเจ้าบอกสองแปลกไม่ใช่หัดเล่นละ
เวอร์
รู้ก็รู้ว่าเล่นบ่อยครับผมสายปล่อยหมาเนี่ยสายเกรียนอีกสายหนึ่ง
ปีแล้วก็เล่นวาเดนลองหัด
เน้นการปล่อยหมารัวๆครับผมเพื่อทำ damage อีกฝ่าโอ้โหผมคีที่สามร้อยนะเว้ย
ไม่รู้ที่ผมเก็บไว้ผมก็หว่านให้
อืม
ทุกทุกแมตช์นะทุกแมตช์นี้ผมหว่านคนเดียวเลย
อืมโหคีแรงอยู่นะเนี่ยทำมันเล่น
ดีเลย หวานไปหวานไป
ไปตรงนี้
ผมขี้เกียจ
ดันป้อมนะครับเมดเบนจริงๆเขาพลิกได้นะครับเป็น late game เพราะว่า
นั่นไงซูมอีก
ตัว carry เขาเยอะมากๆยังไงดีเพอร์จะมาแก้หวาดหรือเปล่า
จะเกรียน
ไม่ใครมีรูนบ้างขอเก็บรูน
แต่อีกทีมันมีตัว sup ด้วยอ่ะทีมเราไม่มีตัว sup ครับ
ปวด
แต่มีคนหวาดผมก็หวาดนะอุ๊ยทีเดียวตายเลยคลิปโอ้โห
นะ
โอ้โหแรงจริง แรงจริงจังครับผม ป่าคาวัน
ดับเบิลขยาว
บวกมันโอ้แล้วฟินยืนซูมตรงนี้เลยโอ้มีคนซ้อนนะถึงซ่า
พีเด เอาไหมดับเบิล
ฆ่าเอาเดี๋ยวฆ่ามันก่อน เฮ้ยเอาเดี๋ยวขอขอ double ก่อน
เฮ้ยเอาไหม
ฆ่ามันก่อน
double double มา
มันได้
ด้วย
แลกแลกแลก regen
หรือใครจะ
เราเอาเราเอา
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
โอเค แลกกันนะผม regen กับ double <laughs> มาผมว่า rune นี้ดีกว่าเยอะ double กระซวกทีรู้เรื่องครับผม
ไอ้ชิ้นกลับจากบ้านเร็วเลยวะ
น่าจะได้ไอ้ critical สองมาแล้วโอเค
The Legion have plundered a Hellborn tower.
มาโหแพนด้าจะได้ บี เคบี
ตักหวาน
แล้วคือเขาจะต่อยผมได้อย่างมีความสุขมากขึ้น เขาจะไม่โดนอะไรขัดทั้งสิ้นครับยกเว้นว่าเขาจะตาย
โอ้ยสูงนี่แก้วแม่เย็ด
<laughs> บี เค บี ก็จะทีมเรา damage ก็แรงนะ
แม่เย็ดสูงกูเลยเลย
แล้วก็การไอ้นี่ไม่ได้นะครับการ ulti ของการเลดไม่ได้ ครับ วาเดนก็พยายาม โหดัดเดดาของเยอะว่ะ
โอ้ไม่โดน
บ้า ยังไงดีขึ้นดีไหม
สายว่า ดี
โหแต่ก่อนที่
โจมตี
ลงผิดป้อมด้วย
แพนด้าได้บี เค บี ผมว่าต้องขึ้นแล้วล่ะต้องไปแล้วเอ้ยหาตัวไม่เจอ โอ้โหมัน wind walk หรือเปล่าทำไมหาไม่เจอหรือเธอไม่มีโอ้โหโอ้โหคลิปเดียวรู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่องอุ้ย รู้เรื่องเลย
I never liked you anyway.
โอ้โหซีเบ็ดผมหาตัวไม่เจอหรืออะไรวะมัน wind walk รู้เรื่อง โอ้แต่เบิ้ลเมนผมหายจากไอ้ skill เพ้อเสียใจ เฮ้ยยังไงตรึงกำลังครับตึงกำลัง ตีคองกันดีกว่าพวกเราตีคองกันดีกว่า
เฮ้ย ต้องให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าสวยแล้ว ulti โอ้ ulti ไม่ทันโดนดูดก่อนเฮ้ยเอาต่อต่อด็อกเตอร์มาเอามาเอา
อุ้ย ไม่ได้ทำอะไรแน่ๆเลย
ด็อกด็อก
โอ้หนึ่งทีโอ้ยหลบได้ <laughs> หลบแบบดิจิตอล เรียบร้อย
ผมวิ่งไม่ให้มันตันเล่นอะกูอะ
อุ้ย เฉียดไปนิดนึงครับเมื่อกี้ สวัสดีเพื่อนอ้าวมัน skill ulti ให้ไวให้ว่องอุ้ยยังยัง เอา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 ให้ว่องหนึ่งทีโอ้ผมตีไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นเลยวะมันไม่ได้ตีหนักขนาดนั้นน่ะ
Take no prisoners!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ป้อมตีป้อมตีใจเย็นพ่อหนุ่ม
Let none survive!
มันเกมแบบข้างเลียลาเกมนี้
อ๋อแย่งกันมานานเลย
ใครเอาขวดบ้างผมขวดยังเต็มอยู่กดได้นะ
แต่สายนี้โหดนะครับโหดนะผมแนะนำให้เล่นนะครับ
มามามาขอทีขอคำดิ
แต่ข้อเสียมันคือมันจะตีช้ามาก ข้อเสียคือตีช้าแต่ถ้าลองได้ตีสักสี่ทีแล้ว ulti จะขึ้นจะตีเร็วเพิ่ม ขึ้น
The Legion have plundered a Hellborn tower.
พอสมควรนะผม มาฟาร์มต่อ
ดีมันไม่ซูมกู
ทำไมมันดูดเลือดแบบแรงเบาๆไงก็ไม่รู้ว่าผมรู้สึกเอ้ยได้แล้วหรือเปล่า
แพนด้ามาว่ะแพนด้ามา
ยังไม่ได้ครับผมฟาร์มอีกนิดนึงจะได้ดูดเลือดไม่ใช่ critical ขั้นสี่ คือขั้นสุดยอดนะผมคูณ สองจุดสี่ เท่ามั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม น้องใช่ดิใช่แล้ว ใช่ใช่คือผมน่าตีเฮียตายแล้วครับถ้าติด critical อะแต่เป็นในที่ต้องใช้ดวงหน่อยนึง นี่ครับแต่มันสนุกดีเหมือนกันนะมันตีทีเดียวตายรู้สึกสะใจดี
สูงอีกแกชิบหาย
ดูดิ
มันเป็นไรกับกูเนี่ย
สะใจดีครับทีเดียวตายไอ้ไม่ตายนี่มันอึด ความดูดเลือดไปก่อนโอ้โหโดนคีตายเลย โอเค critical เวลสี่มาดูกันผมจะ cri เท่าไหร่นะครับผม อ๋อไม่ cri ไม่ cri แล้วก็ยังไม่ cri ครับผมโอกาสยี่สิบสี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูกันมาดูกันนะ ไม่ cri
ควรด่ากู
ไม่ cri หกร้อยยี่สิบเก้า เฮ้ยทำไมเบาจัง ทำไมมันรู้สึกเบาๆแปลกๆวะ นี่มันด็อกเตอร์นี่หว่า
เอาอีกแก้วสูงกูแก้ว
โอเคเลือดผมเต็มแล้ว เฮ้ยทำไมมันสองจุดสี่เท่าจริงเหรอวะ
งั้นเป็นมึงมึงจะซูมใคร
ผมตี cri ปกติมันตีแค่สอง
เออนั่นดิ เดี๋ยวโดนสโตน
เฮ้ยแล้วยังไงโดดโดดโดดโดนอ้าวกระโดดไปตีช่วยเพื่อนทีเดียวหนึ่งทีสองทีโอ้โห critical ไม่ทันกดเขียว จริงๆตะกี้เพิ่มมีเขียวนะครับอุ้ยแล้วยังไงสวิตช์เบรแบบนี้เพื่อนหนึ่งโอ้โหรู้เรื่องรู้เรื่องเลย <laughs> ทีเดียวรู้เรื่อง <laughs> โคตรแรงสายนี้สุดยอดสุดยอดมาก
ปรับตีตาย
แรงมากครับแรงมาก มันจะไปถึงดูมได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะไปได้ถึงดูมครับผมถ้าจบเกมแล้วแต่เพียงเท่านี้ โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมากนะครับถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์ด้วยครับมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบหรือว่าถ้าอยากให้มีภาคต่อเออภาคดูมภาคดูม <laughs> โอ้ยโอ้โหเขียวว่ะอยากให้มีภาคต่อเป็นภาคดูบิงเกอร์ก็ สามารถกดไลค์เยอะได้นะสักสามพันไลค์ได้ไหมถ้าใครอยากดูต่อนะครับภาคดูบิงเกอร์จะเล่นแบบตึงๆให้ดูเลย สายเดียว full option เลยว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ไปแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ bye เจ้า bye จ่าย bye เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น special แบบไหนก็รอติดตามชมกันนะครับไปละบ๊ายบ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 าย บายครับนี่ตัวดำว่ะไปจากบาย